โมชิโมชิ วันนี้โอนิมาเจอน้ำแฟนต้าปริศนา ให้ลุ้นรสชาติว่าจะเจอน้ำอะไร กระป๋องสีฟ้าฟ้านี่แน่ อุ๊ยอุ๊ยไม่มีน้ำตาลด้วย ไปจ่ายตังค์กันดีกว่า แต่เดี๋ยวนะกระป๋องเดียวก็ไม่สนุกสิซื้อมาเจ็ดกระป๋องไปเลยแล้วมาทายกันดีกว่า ไปลุ้นตอนต่อไปนะ มาชิมาชิ น้ำแฟนต้าปริศนาที่เราซื้อมาทั้งหมดเจ็ดกระป๋องเราก็จะมาเปิดชิมดูกันนะคะว่ารสชาติจะเหมือนกันไหม นี่เลยกระป๋องที่หนึ่ง อ่าเราจะมาเปิดกัน ว่าข้างในจะเป็นรสชาติอะไรกลิ่นอะไรเดี๋ยวเราลองดมกันก่อนนะ อ่าเทลงไปเลยเป็นสีอะไรเป็นสีบลู สีฟ้านั่นเองเพื่อนๆคิดว่าจะเป็นรสอะไรครับ ไหนขอดมหน่อยสิอืมมีกลิ่นด้วยกลิ่นจำหอมเป็นผลไม้นะครับ เราดูกระป๋องที่หนึ่งกันชิมกันเลย ต่อไปกระป๋องที่สอง ในน้ำมันจะมีกลิ่นของผลไม้นะคะแล้วมันจะมีกลิ่นอืม เดี๋ยวมาชิมให้หมดก่อนละกัน เดี๋ยวจะมาบอก ตอนนี้โอนิเริ่มกินไม่ไหวแล้วมันชิมเยอะมากเลยกระป๋องที่หกแล้วป๋องแล้วมันก็ อืมขอโทษค่ะ ทีละนิดเก็บกระป๋องนี่มัน ชิมทีละน้อยแต่มันก็จุกเหมือนกันนะคะ อ่าอันนี้เป็นเพื่อนของโอนิเองชื่อเก้าเก้า โอ้ หน้ามืดมาเลยน่าจะทาทีมแดนแบดบ้างนะอ่าอันนี้พี่เอ็มของโอนิเองอ่าสรุปกันแล้วนะคะทุกคนคือน้ำจะไม่มีน้ำอ่า อ่าโอนิจะยังไม่บอกนะคะว่าเป็นน้ำอะไรขอให้ทุกคนไปลองซื้อมาดูแล้วก็มาทายกันใต้คอมเมนต์นี้นะคะบ๊ายบาย